การรุกให้ผู้ชายรู้สึกติดหนึบไม่ได้แปลว่าต้องลุยหรือหวือหวาแบบในละครแต่คือการสื่อสารความรู้สึกอย่างน่ารักมีเสน่ห์และคงไว้ซึ่งความลึกลับพอดี ผู้ชายจะหลงรักคุณแบบถอนตัวยากถ้าคุณทำสิ่งเหล่านี้ได้ดี หนึ่ง เข้าใจแรงดึงดูดที่แท้จริง ผู้ชายส่วนใหญ่ติดผู้หญิงเพราะสามอย่างนี้ ความสบายใจที่อยู่ด้วยแล้วไม่อึดอัดไม่ต้องพยายามเป็นใคร ความเป็นตัวเองที่ดูมั่นใจแต่ไม่โอ้อวด ความคาดเดาไม่ได้เล็กน้อยที่ทำให้เขาอยากรู้จักคุณต่อไปเรื่อย ฮ่าฮ่า สอง เทคนิครุกนุ่มที่ผู้ชายจะคิดถึงคุณไม่หยุด พูดให้ดูสนใจแบบไม่ชัดเจนเกินไป พูดด้วยน้ำเสียงเป็นมิตรและแอบแซวเบาๆ เช่น วันนี้ดูรีบจังมีนัดกับใครหรือเปล่า เหมือนหยอกแต่มีใน ใช้ สายตา สร้างเคมี เวลาคุยให้สบตา สองถึงสาม วิแล้วหลบตาเบาๆ อย่ามองจ้องนานจนเกินไป ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเขินและมีอะไรน่าค้นหา รู้จัก เข้าออก อย่างมีจังหวะ อย่าคุยทุกวันอย่าออนไลน์รอทุกข้อความ บางวัน ตอบช้าบ้าง หรือหายไปบ้างแล้วกลับมาแบบมีพลัง เช่น เมื่อวานยุ่งมากเลยพักบ้างไหม ทำให้เขารู้สึกว่าคุณมีโลกส่วนตัวและน่าสนใจ สร้างบทสนทนาที่มีความพิเศษ แทนที่จะถามว่ากินข้าวหรือยัง ลองถามว่า วันนี้เหนื่อยไหมเจออะไรน่าหงุดหงิดหรือเปล่า เขาจะรู้สึกว่าคุณสนใจ ตัวเขา ไม่ใช่แค่คุยเล่นเฉยๆ สาม พฤติกรรมที่ผู้ชายจะติดแบบถอนตัวยาก คุณเป็นผู้ฟังที่ดี ทำให้เขารู้สึกว่า ฉันคุยกับเธอได้ทุกเรื่อง คุณแสดงความใส่ใจโดยไม่จู้จี้ทำให้เขารู้สึกว่า เธอห่วงฉันโดยไม่บังคับ คุณมีความฝันเป้าหมายของตัวเองทำให้เขารู้สึกว่า เธอมีเสน่ห์เพราะไม่ได้วิ่งตามใคร คุณมีอารมณ์ขันนิด ฮ่าฮ่า ทำให้เขารู้สึกว่า อยู่กับเธอแล้วสบายใจไม่เครียด สี่ เทคนิคเสริมขั้นสูง ทำให้เขาคิดถึงคุณแม้คุณจะไม่ได้อยู่ตรงหน้า หนึ่ง ฝังภาพจำ แบบนุ่มลึก ใช้จังหวะเล็กๆที่ทำให้เขาจำคุณได้เช่น กลิ่นน้ำหอมที่เป็นเอกลักษณ์ เสียงหัวเราะเบาๆเวลาเขาพูดเล่น คำพูดน่ารักติดหู เช่น ฝันดีนะคุณน่ารัก หรือขอให้วันนี้เจอแต่สิ่งดีๆเหมือนที่เราเจอคุณ เขาจะเผลอยิ้มคนเดียวและจำคุณได้แม้จะไม่ได้เจอ สอง อัปเกรดพลังลึกลับ นิด ฮ่าฮ่า อย่ารีบเปิดเผยตัวตนทุกเรื่องในช่วงแรก เช่น อย่าเล่าเรื่องชีวิตทุกเรื่องในวันเดียว ให้เขารู้แค่ว่าคุณทำงานอะไรแต่ยังไม่ต้องรู้ว่า คุณฝันอะไรในชีวิต ทำให้เขารู้ว่า ยังมีอะไรในตัวคุณที่เขาอยากรู้ต่อ ผู้ชายจะยิ่งอยากเข้ามาใกล้เมื่อเขารู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่เข้าใจได้ง่ายๆในวันเดียว สาม อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอ เวลามีความเห็นไม่ตรงกันอย่าดราม่าให้ใช้คำพูดนุ่มนวล เช่น เราอาจไม่คิดเหมือนกันแต่นั่นก็ไม่เป็นไรเราเข้าใจนะ เวลาเขาเงียบไปบ้างอย่าเรียกร้องความสนใจทันทีให้เขารู้ว่าคุณมีชีวิตที่มั่นคงได้ด้วยตัวเอง ผู้ชายจะยิ่งรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าทางใจ ไม่ใช่แค่คนคุยเล่น ฮ่าฮ่า สี่ ทำให้เขารู้สึกเป็นผู้ชาย เวลาคุยกับคุณ ขอความช่วยเหลือเล็กน้อยเช่น ช่วยแนะนำมือถือหน่อยเราเลือกไม่ถูกเลย ให้คำชมเฉพาะจุดเช่น วันนี้ดูเป็นผู้ใหญ่จัง หรือคุยด้วยแล้วรู้สึกอุ่นใจ เวลาขอบคุณให้สบตาแล้วพูดด้วยน้ำเสียงจริงใจ สิ่งพวกนี้ทำให้เขารู้สึกว่า มีคุณค่าในฐานะผู้ชาย ซึ่งเป็นจุดสำคัญที่ทำให้เขาไม่อยากเสียคุณไป สิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะจะทำให้ผู้ชายถอย ทักก่อนทุกวันโทรหาทุกครั้งที่เขาเงียบดูไม่น่าสนใจและขาดเสน่ห์ รีบสารภาพรักหรือพูดว่า เราคุยกันเป็นแฟนไหม เร็วเกินไป เล่นเกมเยอะเกินไปเช่นอ่านไม่ตอบตอบแค่สั้นๆทุกครั้งทำให้เขาหมดพลังแทนที่จะหลง สรุปหลักสามข้อที่จะทำให้เขาติดหนึบ หนึ่ง รุกอย่างมีชั้นเชิง ไม่ต้องพูดว่า ชอบ แต่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณพิเศษ สอง มีจังหวะหายตัวเล็กน้อย เพื่อให้เขาคิดถึง สาม ใช้ความเป็นธรรมชาติและอารมณ์บวกของคุณ ไม่เสแสร้งไม่ฝืนความเป็นตัวเอง การทำให้ใครสักคน หลงรัก คุณจริงๆไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณรู้เก่งแค่ไหน แต่อยู่ที่ว่า คุณรู้จักคุณค่าของตัวเองมากแค่ไหน แล้วถ่ายทอดออกมาได้แบบไม่ต้องพยายาม หัวใจส่องประกาย หลายคนรุกไปเรื่อยๆจนลืมว่าสิ่งที่น่าหลงใหลที่สุดคือความมั่นใจอย่างเงียบ หาหะ คือผู้หญิงที่รู้ว่าเธอมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพูดว่าตัวเองดี คือคนที่เดินออกมาได้ ถ้าอีกฝ่ายไม่เห็นคุณค่าของเธอ ถ้าคุณกำลังเริ่มรู้สึกอยากให้ใครสักคนเห็นเรา จำไว้นะคะว่า ถ้าเขาชอบคุณจากความพยายามเปลี่ยนตัวเองให้เขา วันหนึ่งคุณจะเหนื่อย แต่ถ้าเขาชอบคุณจากสิ่งที่คุณเป็น นั่นแหละคือความสัมพันธ์ที่สบายและยั่งยืน สุดท้ายนี้ ถ้าวันไหนที่คุณเหนื่อยจากการพยายามทำให้ใครสักคนรัก อย่าลืมหันมารักตัวเองก่อนนะคะ เพราะคุณเองก็เป็นคนที่ควรได้รับความรักดีๆ โดยไม่ต้องร้องขอเลย ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ